นั่นแหละแล่นไปขี่
ห้างบอกโรงเรียนเรียนเรียน
แล้วยำเป็นยัง ยำเป็นยังยำขี้ขี้แตก ยำเป็นอะไรครับ
ไปกินอะไรทำไมอ้วก
ครับนี่เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังดังไฟนะครับเด้อจะดังไฟปิ้งปลา
เลย
เดี๋ยวดังไฟปิ้งปลานะครับเนาะ
มันไม่น่าทำไมไปฟองเหลือง
ดังการดังไฟนี่ต้องฝีมือแน่เด้อครับ
ฟองเหลือง
ถ้าบ่ฝีมือนี่ ถ้าบ่ฝีมือนี่ดังไฟบ่ติดนี่บ่ได้เด้ครับบ่ได้กินเนี่ยบ่ได้กินข้าวแลงเนี่ย
แล้วเนี่ยเจ้าคือห้าเป็นฟองเหลือง ยายยังบ่มียา ยาเป็นข้าว เป็นแผลมันกินอะไรมา หมูเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรเลยยังไม่ได้กินอะไรนะยำเนาะ
พวกสองฟอง
ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
อ่างตกเลย
อืม
มานี่มา มานี่มา มานี่สิ มานี่มา
มันแกล้งไม่สบาย
ไปฉีดยาไป
<laughs> ใช่ไหมยำ ยำแกล้งไม่สบายหรือเปล่า
น้ำตาแตกเลย
ไปอ้วกอะไรมา เมื่อกี้ก็วิ่งไปขี้มาเนาะยำแล้ว
พี่เลยเหรอ
เออ
ไม่มีกินอะไร
เดี๋ยวแรกเดี๋ยวดังไฟนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะได้ปิ้งปลา
ไปกินอะไรมา
ใส่ปลาได้แล้วป่ะเฮ้ย
ปลาแข็งปลา
ปลาเขาได้มาแล้ว นะครับเนาะ
เอากินเดี๋ยวไม่ต้องต้องซื้อไฟ
ปลาเราได้มาแล้ว โอเค
ฝากเขาลงกินก่อนเอาอะไรไปฝากเขาไป
ปลาแล้ว ไม่ได้บักทั่วนะครับเนาะนี่บักทั่วพริกแล้วก็บักเขือ เดี๋ยวแนวกินแรงเขานี่กับปลานะครับ
ไม่ตูดเปื้อนขี้ไง
ครับ
ล้างก้นปะ
มาพี่น้องดังไฟแล้วเขาก็มา ปิ้งปลานะครับมื้อนี้เขาปิ้งอยู่สามตัวนะครับ แหม เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยทั้งคั่วปลา ทั้งปิ้งปลา เดี๋ยวเรามาลองเนาะมื้อนี้เขาจะปิ้งปลาแล้วก็ ตำบักทั่ว กินกับข้าวแลงเนาะมื้อนี้แนวกินแลง มาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้คือเราเตรียมไอ้ เตรียมบักทั่วไว้นะครับเนาะบักทั่วนี่เราต้องแช่ก่อนเพราะว่าบางเทื่อมัน เราซื้อมาตลาดเดี๋ยวมันสิมี แต่มันมีมีสารพงสารพิษเราก็แช่น้ำไว้สักก่อนเนาะครับเนาะ ส่วนบักนาวบักนาวเรา จากสวนหลังบ้านเลยครับจากสดๆสวนหลังบ้านเนาะครับเนาะ อันนี้บักนาวเนาะบักนาวบ่ได้ซื้อ บักนาวบ่ได้ซื้อเนาะซื้อแต่บักทั่วทั่วบ่ได้ปลูก เราต้องได้ซื้อเนาะซื้อมามัดนึง เดี๋ยวเราสิได้ปิ้งปลา ปิ้งปลาสามตัวเนาะเดี๋ยวก็ รอสักครู่นะครับนะ เดี๋ยวรอมันสุกสักก่อนเราจังสิตำบักทั่วเนาะ มาพี่น้องระหว่างรอ รอปิ้งปลาสุกตามที่ตำบักทั่วเนาะเดี๋ยวผมพามาเบิ่ง แม่น้ำสงครามก่อนบรรยากาศตะเวนสิตกดินเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับมีเรือ เรือลำหนึ่งพูนเนาะ ไทยบ้านก็สิได้ ก็ บางบ้านเขาก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาในกระชังเนาะ บางคนก็ไปหาปลาในแม่น้ำสงครามนี่ลงเรือนี่ปุ๊บเลี้ยวขวา เลี้ยวไปทางขวาปุ๊บมันก็จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ อ่าแถวนี้คือแม่น้ำสองสีเนาะ บรรยากาศดีดียามมื้อแลงลมเย็นเย็นนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาชมอ่า แต่ว่าน้ำมันช่วงนี้น้ำมันจะแห้งเนี่ยครับต้องรอน้ำ ต้องรอฝนตกอีกจักหน่อย เป็นฝนตกน้ำขึ้น ขึ้นก็ ก็สิขึ้นพอประมาณนี้ครับขึ้นพุ่นละ พุ่นละเรืออยู่สองสามคันก็มีบางบางปีนะครับเนาะ ปีนี้ก็สิแล้งในจักหน่อยเนาะ เบิ่งครับเสียงนกฮ้องเสียงนกฮ้อง เสียงนกฮ้องแล้วก็มากับนี่ครับมากับ ผู้นี้ครับเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแนวใดนี่โอ้ไปเลาะใส่มาเนาะ ไปเลาะใส่มายำยำ โอ้ยำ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 เป็นเป็นสายเลาะนะครับ เส้นนี้ทั้งเส้นนี้เป็นเขาเอิ้นว่ายำยำเป็นคนคุ้ม สายยำยำคุ้มนะครับเนาะ มาใส่ยำยำไปใส่มา ไปเลาะมาติ มาพี่น้องเข้ามาเบิ่งวิธีการ ตำ ตำบักทั่ว อาบานเท่าสิบบาทได้แล้วครับ มะเขือสิบบาทเนาะ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราที่ได้ตำ ตำบักทั่วนะครับเนาะ นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาตำดีกว่าเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนาะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาตำ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวไปเฝ้าปิ้งปิ้งปลานะครับนะย้ำย้ำ ย้ำไปเถอะ อ่ะย้ำหายละย้ำไม่สบายแล้วครับย้ำท้องเสียไม่สบาย ถ่ายหลายรอบแล้วไม่รู้ไปไหนละ เดี๋ยวมาเฝ้าปิ้งปลาดีกว่าเนาะ เนี่ยปิ้งปลาเขากำลัง ปิ้งปลานี่ต้องปิ้งไฟอ่อนๆนะครับ ไฟไฟอ่อนๆแต่ไฟบ่อ่อนนี่ใหม่เลยครับใหม่ก่อนสุกนี่ว่าไปได้กินเลย นะครับเนาะ ตำบักทั่วบางคนเขาสิมักตำแบบ ตำแบบแตกๆบางคนเขาก็ตำแบบมุนๆแล้วแต่คนแขวดีแขวพอดีนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามามารอเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าปิ้งปลาเนาะ เดี๋ยวผมมาทานใส่อีกจักหน่อยก่อนเพราะว่าทานมันอ่อนผลเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบ่สุก เดี๋ยวผมเอาเมื่อกี้ผมเอาทานใส่แล้วครับ เอาทานใส่แล้วน่าจะเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเรารอมันจักหน่อย เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่บ้านเพิ่นเพิ่น ตำบักทั่วก่อนนะครับเนาะ จะฟังจากเสียงครับฟังจากเสียงตำบักทั่วเด้อ <laughs> ฟังจากเสียงตำบักทั่ว อันนี้คือ ตำบักทั่วตำบักทั่วไปนำเด่นโทรศัพท์ไปนำครับ นี่มันเป็นยุค ยุคยุคใหม่ ขาดโทรศัพท์บ่ได้ นี่ครับ แล้วตำบักถั่วตำบักถั่วซะก่อนนะครับบัดเราจะตำบักพริก นี่คือสูตรตำบักถั่วเด้อครับถ้าตำพร้อมกันบ่เป็นตากินเด้ นี่คือเราต้องตำตำตำให้มันแตกซะก่อนบักถั่วเนาะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักบางคนก็มักตำแบบ แตกๆบางคนก็มักตำแบบมุนๆ ของผมนี่ผมมักไอ้ตำแบบให้มันแหลกๆแหน่หน่อยเพราะว่า มันสิได้เข้าเนื้อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเฝ้าปิ้งปลาต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันสิไหม้เนาะ มา เรามาเบิ่งปิ้งปลาเราต่อนะครับเนาะนี่ ปิ้งปลาสามตัว เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวพ่อกำลังนึ่งข้าวอยู่ แล้วนึ่งข้าวแล้วก็ตำบักถั่วปลา ปิ้งปลาฮ้อนๆนะครับเนาะ ผู้ใดคือฮอดบรรยากาศแถวบ้านเฮาก็ก็เบิ่งนะครับเด้อ เฮ็ดคลิปพอได้เฮาเอ่อเฮ็ดคลิปวิดีโอพอให้ พอให้ได้เบิ่งคนอยู่ทางไกลเนาะ ไปอยู่ไกลบ้านไกลช่องก็ ก็นี่ครับแต่ว่าผมก็ได้กลับมาแต่วันวันเสาร์ยามมื้อแลงนะครับ เนาะ ผมก็มาแค่เสาร์กับวันอาทิตย์แล้วซ้ำมามื้อเดียวมาวันอาทิตย์อะครับ แต่ก็มาใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าแล้วก็กลับไปเฮ็ดงานต่อให้มันเต็มที่เนาะครับเนาะ เต็มที่ทุกๆอย่างทั้งทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องทั้งบ้านเนาะครับเนาะ ผมขอให้ทุกคนก็ ก็แบบนี้นะครับชีวิตผมเนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมารอเดี๋ยวมาปิ้งปลาแล้วเดี๋ยวมารอเบิ่ง โอ้พี่น้องเอ้ยระหว่างเราระหว่างที่รอปิ้งปลามาเบิ่งมาเบิ่ง บรรยากาศงามบ่ เลยขึ้นฮอดบ้านเดี๋ยวผมโฟกัสให้พาด งามครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงตะเวนตกดิน อากาศนิ่งๆเย็นๆอยู่นะ ท่ามกลางแม่น้ำเนาะโอ้ย เป็นบรรยากาศที่หาซื้อบ่ได้เลยครับเด้อ ถ้าอยากสัมผัสต้องมาเองครับ มาพี่น้องหลังจากที่เรารอคอยมานานครับ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องสุกเหลือง เป็นไงครับเหลืองแล้วเหลืองแล้ว อ่ะเดี๋ยว แม่บ้านเพิ่นก็สิได้ตำบักถั่วเนาะพุ่นครับฟังเสียงตำบักถั่ว ปึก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 เลยเนาะ นี่ละบรรยากาศบ้านเฮาค่ำแล้วมืดแล้วเดี๋ยวตำบักถั่วแล้วครับ ตำบักถั่วแล้วตำบักถั่วแล้ว ตำบักถั่ว ตำบักถั่วแล้วก็มีหมกอ่า หมกหน่อไม้ครับ แม่นเลยเนาะหมกหน่อไม้ปะ หมกหน่อไม้เอ่อหมกหน่อไม้แล้วก็ มีหมกหน่อไม้มีตำบักถั่วนี่เดี๋ยวเรากำลังปรุงครับ นี่คือบรรยากาศบรรยากาศบ้านๆบ้านเฮาเนาะ
ฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อยตำบักถั่ว หมก
เราก็ได้ยินอยู่บ่เนาะ
หมกหน่อไม้ ตำบักถั่วหมกหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไอ้โทรศัพท์ไป เอาเดี๋ยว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  ไปถ่ายคลิปอยู่ มา เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมามามาเรียบร้อยแล้วในปิ้งปลาเฮา ตำบักทั่วแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องอ่า ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องเพิ่นไป อ่ากินข้าวกินปลากับพี่กับน้องกันนะครับเด้อแค่นี้ได้อพี่น้องเด้ออ่ะโชคดีเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับผม